อ่ะวันนี้ขอพูดถึงสงครามหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินสงครามนี้นะนั่นก็คือสงครามเวียดนามนะครับทำไมต้องพูดถึงสงครามเวียดนามนะเพราะว่าผมว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่มันโคตรเทพโคตรเจ๋งนะครับนั่นก็คืออุโมงค์ของชาวเวียดกงนั่นเองนะครับคือสงครามเวียดนามเนี่ยก็คือเป็นการรบระหว่างเหนือกับใต้นะครับเหนือเนี่ยก็คือเวียดกงนะครับพวกคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็เวียดนามใต้เนี่ยก็จะมีพวกอเมริกาแล้วก็พันธมิตรมาช่วยรบนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกยุทโธปกรณ์แล้วก็วิทยาการการรบเนี่ยคือก้าวหน้ามากนะครับคือโหดเหี้ยมมากนะครับเทพสุดๆนะครับแต่ว่าพอมารบกับเวียดนามเหนือเนี่ยเวียดกงที่เป็นแบบชาวเวียดนามถือปืนโง่ๆธรรมดาเนี่ยกลับสู้ลำบากมากนะครับคืออเมริกานี่คือสูญเสียเยอะมากนะครับคือสู้แทบจะไม่ได้เลยนะฮะทั้งๆที่อเมริกานี่คือมีเครื่องบินมีรถถังอะไรนะครับแต่ว่าสู้ลำบากมากนะครับซึ่งหนึ่งในสาเหตุหลักๆที่ทำให้อเมริกาสู้ลำบากมากๆเนี่ยก็คือไอ้อุโมงค์ของชาวเวียดกงที่ผมพูดถึงเนี่ยแหละครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มาแพร่ให้ฟังครับคือต้องบอกว่าไอ้อุโมงค์ของชาวเวียดกงเนี่ยมันถูกขุดมาตั้งแต่สงครามก่อนหน้านั้นนะครับเป็น10 ปีก่อนหน้าสงครามเวียดนามนะครับจนพอมาถึงยุคสงครามเวียดนามเนี่ยคืออุโมงค์นี่คือยาวแล้วก็กว้างใหญ่มากนะครับแบบเป็น100 กิโลเมตรนะครับเป็นจังหวัดอะเป็นจังหวัดคิดภาพเหมือนเป็นจังหวัดอยู่ใต้ดินนะครับคือยิ่งใหญ่มากนะครับทำให้เวลาอเมริกาเขาระเบิดปูพรมอะไรจากเครื่องบินเนี่ยแรงระเบิดเนี่ยมันก็ลงไปไม่ถึงข้างล่างนะครับพวกทหารเวียดกงเนี่ยเขาจะอาศัยกันอยู่ข้างล่างปกตินะอเมริกาเขาก็ส่งคนเข้าไปนะส่งพลทหารราบเข้าไปแกะรอยนะครับส่งสุนัขตำรวจเข้าไปดมหากลิ่นนะครับแต่ปรากฏว่าทางเข้าทางออกเนี่ยมันมีอยู่เป็นร้อยที่ครับแล้วบางอันเนี่ยก็ไปอยู่ในหมู่บ้านไปอยู่ในบ้านคนไปอยู่ในเล้าเป็ดเล้าหมูเล้าไก่นะครับที่มีกลิ่นสัตว์ตลบอบอวนไปหมดนะครับมันเลยยากต่อการแกะรอยนะครับบางทางออกไปโผล่ในแม่น้ำก็มีนะครับทำให้แบบยิ่งยากในการหาเข้าไปใหญ่นะครับยังไม่นับว่าถ้าเกิดสมมติเจอทางเข้าทางออกแล้วมันเป็นทางเข้าทางออกปลอมเป็นกับดักเป็นอะไรอีกนะครับโอ้โหแบบปวดหัวมากนะครับคือการที่ศัตรูสมมติศัตรูเจอทางเข้าทางออกแล้วนะแล้วศัตรูหลงเข้าไปในทางเข้าทางออกนะมันก็จะมีกับดักมากมายครับอย่างเช่นกับดักลวดหนามนะครับพวกนี้ถึงตายทั้งนั้นนะครับแล้วบางจุดเนี่ยก็เป็นจุดที่ชาวเวียดกงเนี่ยเขาปล่อยพวกแมงป่องพวกสัตว์มีพิษเอาไว้นะครับใครเข้าไปเจอก็คือเรียบร้อยนะครับ GG นะครับบางจุดมีงูพิษนะครับซึ่งถ้าทหารอเมริกาไปเจอนะครับแล้วไปยิงงูพิษนะครับเสียงปืนมันดังปั้งนะฮะชาวเวียดกงที่อยู่ในหลุมก็จะรู้เลยนะว่าเฮ้ยมีศัตรูหลงเข้ามานะครับแล้วทางไปในอุโมงค์เนี่ยมันจะแคบมากนะครับต้องมุดมุดมุดเข้าไปนะครับบางทีมุดไปไม่รู้ทางก็จะไปเจอพื้นที่ใหญ่ๆที่ชาวเวียดกงเขารออยู่แล้วนะครับก็เรียบร้อยนะครับตุเย่นะครับบางคนก็เลยบอกใช้แก๊สพิษสิเขาก็ใช้แก๊สพิษนะครับแต่ว่าชาวเวียดกงก็จะมีวิธีการป้องกันของเขานะคือจะมีกำแพงดินกำแพงน้ำนะกำแพงน้ำที่ผมว่าเจ๋งมากเลยนะกำแพงวารีนะมันก็จะป้องกันแก๊สพิษเข้าไปได้นะครับเจ๋งมากนะฮะบางคนบอกหย่อนน้อยหนาทิ้งระเบิดลงไปสินะครับด้วยความที่อุโมงค์เนี่ยมันโค้งไปโค้งมาครับมันก็เลยทำให้ระเบิดเนี่ยมันระเบิดได้ไม่เต็มที่นะเพราะมันติดไอ้พื้นกำแพงโค้งของอุโมงค์เนี่ยแหละนะครับแล้วอย่าลืมว่าอุโมงค์เนี่ยมันไม่ใช่สั้นๆนะเป็น100 กิโลเมตรนะเป็นจังหวัดนะมันก็ไม่รู้จะไปหย่อนตรงไหนใช่ไหมฮะพอตอนคืนเนี่ยชาวเวียดกงเขาจะออกมาปฏิบัติการของเขาครับมาลอบโจมตีบ้างมาเก็บเกี่ยวทำนู่นทำนี่บ้างนะครับแต่คิดว่าเป็นรีสอร์ทใต้ดินนะครับคือเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยคือเขาใช้ชีวิตกันแบบลำบากมากๆนะครับเพราะใต้ดินเนี่ยมันทั้งอับชื้นสกปรกไปหมดนะครับแล้วก็ต้องอยู่ร่วมกับสัตว์แมลงมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูมดแมลงสาบแมงป่องตะขาบอะไรพวกนี้นะครับแล้วพอป่วยใต้ดินเนี่ยมันก็ยิ่งยากที่จะรักษาให้มันปลอดเชื้ออีกนะเพราะใต้ดินมันสกปรกนะครับมันมีแบคทีเรียอะไรเยอะแยะนะครับแต่ใดๆก็ตามนะสำหรับผมเนี่ยผมว่าในระบบอุโมงค์เนี่ยมันก็ยังเทพอยู่ดีนะครับเจ๋งมากนะครับ